โหแม่ ก็หนูบอกแล้วไงว่าอย่าไปทานนั่นนะให้หนูทำโอทีทุกวันเลยอะแล้วหนูจะเอาเวลาที่ไหนไปกินข้าวกับแม่ล่ะ โห ใครอะเท่มากเลยอะ คุณนุ่น เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดถึงคุณเลยนะคะ จริงๆนะคะ ขอโทษค่ะ ยายประธานนั่นแต่งตัวแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย คุณนุ่นคะ นี่เป็นเอกสารที่คุณนุ่นต้องเซ็นค่ะ แล้วก็พอดีว่าฉันเก็บสร้อยเส้นนี้ของคุณนุ่นได้ค่ะ น่าจะเป็นของคุณนุ่น
นั่นไม่ใช่สร้อยของฉัน ฉันไม่ใส่สร้อยราคาถูกแบบนี้ เก็บไปซะ
จะไม่ใช่ได้ไงคะ ฉันเห็นคุณนุ่นใส่เป็นประจำเลย
ก็ฉันบอกว่าไม่ใช่ไง เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ย
แต่ว่า
กลับไปทำงานได้แล้ว มัวแต่เอาเวลาไปคิดเรื่องไร้สาระ หัดคิดเรื่องงานบ้างนะ กลับไปทำงานได้แล้วไป
ขอโทษค่ะ สงสัยว่าฉันจะจำคนผิด ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ค่ะ
นี่มันอะไรกันฮะ ทำไมงานมันห่วยแตกขนาดนี้ ฉันหลับตาเนี่ยฉันยังทำได้ดีกว่านี้เลย ใครเป็นคนทำ ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ ฉันถามว่าใครเป็นคนทำ
ทำไมเธอไม่ยอมรับเหรอวิกกี้ว่าเธอเป็นคนทำงานนี้อะ
ฉันเองค่ะ ฉันเป็นคนทำงานนี้ขึ้นมาเอง
ท่านประธานคะ มันทำงานช่วยขนาดเนี้ยฉันว่าไล่มันออกเลยดีกว่านะคะ
ฉันขอโทษค่ะ คราวหลังฉันจะระวังให้มากกว่านี้นะคะ ให้โอกาสฉันเถอะนะคะ
ยังมีหน้ามาขอโอกาสอีกเหรอ คนอย่างเธอไม่มีโอกาสครั้งที่สองหรอกนะ
หยุด ฉันไม่ได้ขอความคิดเห็น เธอเป็นคนทำงานนี้เหรอวิกกี้ ฉันให้เวลาเธอถึงวันพรุ่งนี้ รีบเอาไปแก้แล้วก็เอามาให้ฉัน
แต่ว่าตอนนี้มันใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะคะแล้วฉันมีธุระที่ต้องไปทำต่อด้วยค่ะ
เธอไม่มีสิทธิ์เลิกงาน จำเอาไว้ด้วย
ตายตาย สงสัยพนักงานดีเด่นปีเนี้ยคงจะต้องตกมาเป็นของฉันแล้วละมั้ง ตั้งแต่ที่คุณนุ่นเข้ามาเป็นประธานบริษัทเนี่ยเธอทำงานไม่ได้เรื่องขึ้นเยอะเลยนะ สุดท้ายแกก็แพ้ฉันอยู่ดี
ฉันไม่มีวันให้คนอย่างแกมาชนะฉันง่ายๆหรอกจำไว้
ก็ได้ ฉันจะรอดูนะจ๊ะแม่สาวน้อยคนเก่ง
โอ้ยอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยมาใส่อะไรวันนี้วะเนี่ยไปไม่ทันอย่าไปทันเล่นงานฉันแน่เลย ขอบคุณนะคะ
เกือบหน้าคว่ำแล้วไหมล่ะ ใส่ส้นสูงอ่ะก็เดินให้มันระวังหน่อยสิเจ้าตัวเล็ก
เมื่อกี้เขาเรียกเราว่ายังไงนะ เจ้าตัวเล็กนั้นเหรอ ฉันได้ยินไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย คุณนุ่นคะ แต่จะว่าไป อันนี้สร้อยของคุณใช่ไหมคะ พอดีว่าเมื่อวานฉันเก็บไว้ได้ค่ะ
เฮ้ย มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ฉันก็หาตั้งนาน ขอบคุณเธอมากเลยนะ เธอนี่ น่ารักจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นให้ฉันเลี้ยงข้าวเธอเป็นการตอบแทนนะ นะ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 
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเลี้ยงข้าวฉันก็ได้ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง
ไม่ได้ เรื่องเนี้ยเรื่องใหญ่ ทำดีก็ต้องได้รับการตอบแทน คนทำดีอ่ะจะได้มีกำลังใจทำดีต่อไป แม่ฉันเคยบอกไว้อ่ะไปะเราไปกินข้าวกันเถอะ
เออ ไม่เป็นไรจริงๆค่ะ
โอ้ยมาเถอะนะไม่ต้องเกรงใจ เธออยากกินอะไรน่ะ สั่งได้เต็มที่เลยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือว่าฉันต้องรีบไปเข้างานอ่ะ เอาไว้เจอกันตอนเย็นนะคะ นี่เบอร์โทรฉัน ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว
สวยแน่ๆมิกกี้เอ้ย
ค่ะ
ตั้งใจทำงานนะเจ้าตัวเล็ก คนอะไร น่ารักชะมัดเลย
คุณไม่มีญาติพี่สาวหรือว่าฝาแฝดที่หน้าตาเหมือนกันเลยเหรอ คุณนี่หน้าเหมือนคนคนหนึ่งที่ฉันรู้จักเลยอะ
ไม่มีนะ ฉันลูกคนเดียว
แต่ว่าคุณหน้าเหมือนท่านประธานฉันมากเลยอะแล้วอายุก็น่าจะพอๆกันด้วย
คงเป็นเรื่องบังเอิญละมั้ง
มันก็คงจะเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าคุณกับท่านประธานฉันอะต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลย คุณน่ะ ยิ้มเก่งนิสัยก็น่ารัก ไม่เห็นเหมือนเจ้านายฉันเลย ที่วันๆเนี่ยก็สั่งแต่งาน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 เร่งให้ฉันทำงานทำงานทำงานแล้วฉันเนี่ยก็ต้องอยู่ทำโอทีทุกวันเลยอะ แถมเจ้านายฉันอะนะไม่เคยยิ้มให้ใครเห็นแม้แต่ครั้งเดียว หน้าตานี่ก็ดูดุเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาสงสัยจะคีปลุกเจ้าหญิงเย็นชาละมั้งพูดแล้วก็มันน่าโมโห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะว่าแต่ คุณเป็นอะไรไหมเนี่ยทำไมเหงื่อแตกล่ะเขาก็เปิดแอร์เย็นอยู่นะ
เปล่า เรากินต่อเถอะนะ กินดีๆสิเจ้าตัวเล็ก กินเป็นเด็กไม่ได้ ตัวเล็ก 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 ตัวเล็กคะ คะเหม่ออะไรคะเนี่ย
เปล่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวกินเสร็จฉันไปส่งนะ เกาะแน่นๆนะ
โอ้ย วันนี้ฉันต้องทำโอทีอีกแล้วเหรอเนี่ย งานที่แก้ไปยังไม่รู้เลยว่าโอเคหรือเปล่าอ่ะไม่เห็นท่านประธานบอกสักคำเลย
นี่วิกกี้ แกเตรียมตัวเก็บข้าวของออกไปจากที่นี่ได้เลย เพราะว่าฉันไปเห็นมาว่าตอนที่ท่านประธานดูงานของแกเนี่ย ท่านประธานดูไม่พอใจมากเลยนะ ส่วนงานของฉันเนี่ย ท่านประธานพอใจสุดๆเลยแหละ
โอ้ยเสร็จสักที ของีบหน่อยก็แล้วกัน
คราวนี้แหละ แกไม่รอดแน่ยายวิกกี้
ทุกคนคะ ฉันรู้มาว่าช่วงนี้ฉันใช้งานพวกคุณหนัก ต้องทำโอทีทุกเย็น เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะให้ทุกคนกลับบ้านเร็วค่ะ
ไม่ต้องอยู่ทำโอทีแล้วอะดีใจจัง
แต่เดี๋ยวก่อน ฉันมีเรื่องต้องแจ้งให้ทุกคนทราบ
เรื่องอะไรเหรอคะท่านประธาน ใช่เรื่องวิกกี้ไหมคะ
ใช่ พนักงานดีเด่นประจำปีนี้ ได้แก่ วิกกี้
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
อะไรกันนะคะท่านประธาน มันส่งงานห่วยแตกขนาดนั้นอะ
งานก็ดีใช้ได้นะคะ ว่าแต่คุณเถอะ คุณส่งงานยังไงให้เหมือนกับของวิกกี้ นี่คุณก๊อปเพื่อนเหรอคะคุณเตย
เปล่านะคะ นั่นเป็นงานของฉันจริงๆนะคะ
ฉันสั่งพักงานคุณ2 เดือน ไม่ต้องเถียงอะไรทั้งนั้น
อะไรกันนะคะท่านประธาน เดี๋ยวก่อนสิคะ
ขอโทษนะ แกรู้จัก Google Drive ปะที่เขาเอาไว้ส่งงานอะ ไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปี แกก็ไม่พัฒนาเลยเนาะใหญ่โง่
ซวยแล้ว ทำไมฉันต้องมาเจอพนักงานตัวเองที่นี่เนี่ยจะไปแอบที่ไหนวะเนี่ย เธอ
คุณนุ่นหลบก่อนนะคะ
นี่ เธอรู้ได้ไงอะว่าเป็นฉัน
ฉันรู้มาตั้งนานแล้วค่ะว่าเป็นคุณนุ่น ฉันจำกลิ่นน้ำหอมของคุณนุ่นได้
เออ
ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ฉันไม่เอาไปบอกใครหรอก
ขอบคุณนะ
ฉันถามได้ไหมคะ ว่าทำไมคุณนุ่นถึง
ทำไมฉันถึงแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าเนี่ย มันคือตัวตนของฉันเอง เธอรู้ไหมว่าการเป็นเจ้านายคนเนี่ยมันเหนื่อยมากแค่ไหน ต้องแบกความรับผิดชอบของลูกน้อง แล้วก็ของบริษัทไว้ ไหนจะหน้าตาแล้วก็ความน่าเชื่อถือของบริษัทอีก เธอลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าฉันแต่งตัวแบบเนี้ยคนที่บริษัทจะนับถือใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยอยากจะใช้เวลาว่างเล็กๆเพื่อเป็นตัวของตัวเองบ้าง แค่เนี้ยฉันก็มีความสุขแล้ว
งั้นต่อไปเนี้ย ฉันจะเป็นคนที่ปกป้องความสุขของคุณนุ่นเองค่ะ
ยังไงเหรอ
ก็เวลาที่คุณนุ่นอยากจะเป็นตัวของตัวเอง คุณนุ่นก็ มาหาฉันได้นะคะ
ได้สิ เจ้าตัวเล็ก
ท่านประธานทำอะไรคะ เดี๋ยวคนอื่นก็ไม่เห็นหรอก
ก็ไหนเธอบอกว่าเธอจะเป็นคนปกป้องความสุขของฉันไง งั้นต่อไปเนี่ย เธอก็เป็นบอดี้การ์ดปกป้องหัวใจฉันก็แล้วกัน